กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ แม้ว่าสภาพสังคมและเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่การดำเนินชีวิตของชาวมาลายูปักษ์ใต้ ยังคงหลอมรวมภายใต้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีเสน่ห์ ซึ่งหลายชุมชนมีการส่งเสริมการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรม รวมถึงการท่องเที่ยวในท้องถิ่น โดยมีภาครัฐตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาสนับสนุน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน และไม่ทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของบรรพบุรุษ วันนี้เราจะลงพื้นที่ไปยังจังหวัดปัตตานี เพื่อเยี่ยมชมหนึ่งในชุมชนต้นแบบที่ชาวบ้านยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตนไว้เป็นอย่างดี ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
เพราะสังคมมันอยู่ตรงนี้ไง สังคมอะไรอยู่เราอยู่กับหัวจุกนี่แหละ ใครไม่พานกมาคุยคุยไม่รู้เรื่อง
เสียงนกนั้นมี3อย่าง1น้ำเสียง2จังหวะ แล้วก็3ปลาย พอทุกจังหวะที่เราชอบนะอยู่ไม่ได้ขนลุกเลย ว้าวปุ๊บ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 แล้วถึงขายดี
นกเนี่ยมันเป็น เขาเรียกยกระดับอาชีพของวิถีชีวิตชุมชนของมุสลิม ควบคู่กันมา
การเกิดของกลุ่มกะลาก็คือโดยปกติแล้วชาวบ้านเนี่ยจะขายมะพร้าวขูดนะครับ ก็จะมีเศษกะลาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เลยรวมกลุ่มกันประมาณ 4-5 คนนี่แหละรวมกลุ่มกันเพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนมีราคาขึ้นสามารถขายของเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ ก็มีการรวมตัวกันนะครับ ก็โดย ผมนะครับแล้วก็ประธานแล้วก็มาโรนิงนะครับก็รวมตัวกันก็มานั่งคุยกันว่าจะทำยังไงให้สินค้าในพื้นที่เนี่ยเป็นที่รู้จักของหมู่บ้าน ก็เลยมานั่งทำเกี่ยวกับอะไรว่าวบุหลันนะว่าวบุหลันเป็นผลิตภัณฑ์ไว้โชว์นะครับเป็นที่เสียบปากกา แล้วก็เป็นพวงกุญแจนะของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นพวกโคมไฟนะครับแล้วก็เป็นโมเดลบ้าน ก็เกิดจากกรรมพันธุ์นะฮะเกิดกับเพราะว่าพ่อผมเป็นช่าง ทำพวกเรือเนี่ยเรือกอและเรืออะไรเนี่ย พวกเลยเอาผสมผสานกับลายที่ เราไปศึกษาดูงานนะฮะของต่างประเทศก็จะเป็นอายะห์อัลกุรอานอะไรนี่ของอาหรับก็ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีชาวบ้านที่ว่าเก่งเรื่องทำลวดลายเนี่ยเขาจะเอาลวดลายมาแล้วก็ทำเป็นต้นแบบแล้วก็มาถ่ายเอกสารแล้วก็มาแปะที่กะลาแล้วก็มาฉลุนะครับ ก็เราจะมีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของกลุ่มก็คือกาลาและกรงนกบานาสามารถเข้าไปได้ในเพจของกาลา
คือนกมันจะมี ระดับเสียง นะครับมันจะมี3ประเภท คือเสียงเล็ก เสียงกลาง แล้วก็เสียงใหญ่ คือเขาจะมี บัญญัติของนกอะนะมันจะมีว่าครบไหม เพลงเขาอะ เช่นว่า ตัวกด นะครับผมปลาย แล้วก็กลางยังไงหางยังไง เช่นว่ากดหน้าเนี่ยมันจะออกลักษณะไหนว้าวนั่นแหละคือส่วนหน้าส่วนกลางนั้นก็คือแบบว่าจังหวะจะโคนส่วนปลายเนี่ยก็คือแบบว่า สามารถที่จะลากเสียง นั่นแหละนกที่มีคุณภาพ ที่กำลังหาแต่มันยากมากที่จะไม่สมบูรณ์แบบ บางทีมา หน้า มากลางปลายไม่มี บางที หน้ามีแต่น้ำไม่มีมันก็ต้องขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นแหละคนถึงอะไร เขาเรียกอะไรนะสรรหาที่จะ ผสมผสานให้มันครบสมบูรณ์อ่ะมันยาก มันมาจังหวะจากครบเต็มหมด ของฮาจิเซ มีคนมาขอแล้ว
อืม
ตัวนี้สุดยอด
400,000 นี่ถือว่าราคาสูงสุดยัง
ยังเลยครับ เพดานมันจะขึ้นอีก เพดานราคาของตัวมันนะ เพราะอันนี้ยังอ่อนยังถึงประมาณ7 เดือน
อืม
มันจะไปอีก มันต้องอาศัยหนึ่ง การเวลา ในการที่จะฟังเสียงออก นะครับแล้วก็ ประสบการณ์ นั่นแหละต้องฟังให้เป็น นกเหมือนกันหมด แต่ความแตกต่างก็คือ จังหวะจะโคลน กาบกลอนเหมือนที่ว่าเราเรียนภาษาไทยนั่นแหละฮะ
นกนี่ไม่มีอุปสรรคเท่าไหร่ถ้าเราดูแลนะ นอกจากนกที่เราไม่เคยดูแลนะอาจจะเป็นโรคก็ได้ แต่ ไอ้พวกอยู่ในกรงผสมนี่เราดูแลทุกวัน นกอยู่ในคอกอ่ะ อยู่ในกรงผสม เดือนหนึ่ง จะเอาชุดหนึ่งใช่ไหม บางที3ชุดบางที2ชุดแล้วแต่ พ่อพันธุ์ พอดีได้ลูกปั๊บ ประมาณ2อาทิตย์เราใส่กรง พร้อมอาหารเอง ประมาณ2เดือนเราเช็ดเสียงนะ ถ้าว่าเสียงดีเราใส่กรงถ้าว่าเสียงไม่ค่อยดี ใส่ในกรงรวม คัดเกรดคัดเสียงใหญ่เสียงกลางเสียงเล็ก นั่นแหละเดี๋ยวลูกค้าก็มาฟังถ้าว่าเสียงดีลูกค้าก็จะเอาไปซื้อ
กรงนกทำงานเสริม ตัวหลักเรารับเหมาก่อสร้าง พอทำไปทำมารู้สึกว่าไอ้ตัวนี้ได้ตังกว่า ก็เลยหยุดก่อสร้างไว้ มาเล่นในนี้อย่างเดียว มันมาแล้วแต่เขารู้เขาพูดปากต่อปากว่าช่างอยู่นี่ ก็ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเฉลี่ย อาทิตย์หนึ่งได้10 ใบ เดือนหนึ่งเสียอาทิตย์ก็10,000 กว่าก็ประมาณนั้นพออยู่ได้จุนเจือครอบครัว ไอ้นกเขา กับกรงหัวจุก ไอ้หัวจุกนี่มันเป็นเหลี่ยม แต่นกเขามันต้องกลม มันต่างกัน
มาสั่งกรงจากพี่เขาครับ สั่งไปแล้วหลายลูกเผอิญผ่านมา เขาบอกว่าลูกนี้เสร็จแล้ว เลยแวะเข้ามาเอาครับ ที่ผมสั่งนี่จากเขาก็คือจะดูจากผู้คนเล่นนกก่อนว่าชอบกรงสไตล์ไหน ส่วนมากจะชอบแบบไหนแล้วก็เขาจะมาสั่งกับเขาอีกทีหนึ่งครับ ส่วนมากของเขานี่จะทำแบบไม้ตะเคียนส่วนมากนอกจาก ลูกค้ามาสั่งจากผมว่าจะเอาไม้มะม่วงไม้แดงแล้วไม้อะไรแล้วแต่ ต้องมาสั่งเฉพาะต่างหากเขาอีกทีหนึ่งครับ ถ้าราคาจากที่นี่ก็คือ 500-600 อย่างต่ำก็คือ500ขึ้นไปครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าไม่มีออเดอร์มาสั่ง เดี๋ยวนี้มันออเดอร์มันบูมมากเลยช่วง
คือนกเนี่ยมันจะมีอรรถรสของมันไง ยิ่งเสียงใหญ่ครบสมบูรณ์แบบ ราคาไม่ต้องพูดถึงหลักล้าน นั่นแหละทำไมคนมันจึงซื้อจึงเล่นเพราะเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้
ชาวบ้านบานา ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี เป็นชุมชนเข้มแข็งในการรักษาอัตลักษณ์ไว้ ทำให้การท่องเที่ยวชุมชนเป็นไปด้วยความยั่งยืนและเกิดสันติสุข การฟื้นคืนการท่องเที่ยวภายใต้การส่งเสริมความภาคภูมิใจในถิ่นกำเนิด และความเป็นเอกลักษณ์ ทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้ซึมซับมรดกปักษ์ใต้ที่มีคุณค่า แฝงอยู่ในวิถีชีวิตภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่งดงาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร